เพิ่มขนาดกระดาษมาที่ไซส์กลางครับกับตัวอักษรสองแถว <laughs> สมาธิมั่นคงจริงๆสังเกตดูการวางตำแหน่งสิครับไม่ได้ใช้ไม้บรรทัด ไม่ได้ขีดเส้นแบ่งกรอบ แต่ระยะห่างและขนาดของทุกตัวอักษรก็เท่ากันเป๊ะ ตัวอักษรเยอะขนาดนี้พี่หลินช่วยแปลให้หน่อยได้ไหมครับว่าอากงแกเขียนว่าอะไรครับ
迎春迎喜迎富贵，接财接福接平安，ต้อนรับปีใหม่ต้อนรับความดีต้อนรับความร่ำรวย ได้เงินได้ สุขได้ความปลอดภัย
คราวนี้ขอเพิ่มไซส์ตัวอักษรบ้างครับยิ่งใหญ่ ก็ยิ่งยาก แต่อากงหน้านิ่งมาก <laughs> ไม่ว่าจะไซส์ไหนอากงก็สามารถควบคุมน้ำหนักมือได้อย่างแม่นยำ ปาดขึ้น ปาดลง ตวัดซ้ายตวัดขวาได้อย่างมีพลังโอ้โห เป็นมือหนึ่งสมคำร่ำลือจริงๆครับ
再来啊！哎，
<laughs> เอะอะเอะอะก็ยกนิ้ว
为了生意，已经再再来
<laughs> อากงแกน่ารักจริงๆครับ
啊！
ถึงพูดไทยไม่ได้แต่ก็พยายามอธิบายว่าแผ่นนี้อ่านว่า ฉายเหยียนเปียวจุดซึ่งมีความหมายว่าโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา
好啊，这里好啊。
คนจีนพันคนก็เขียน จะเขียนเป็นอย่างนี้ ได้ไหมมันไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับคือว่ามันต้องฝึกโบราณเขาว่ามาเขาบอกว่า เรียนเรียนหนังสือจีนนะเรียนจนแก่ยังไม่เรียนไม่จบคือต้องค่อยๆเรียนไป คือการการใจเรารักตัวนี้เราเขียนออกมาได้หนังสือใต้ตรง ลูกค้าได้ชอบใจจากเรา เราก็ดีใจจากทุกคน
หากความงดงามมีพลังของตุ้ยเหรียญแต่ละแผ่นสะท้อนให้เห็นถึงฝีมือและชั้นเชิงในการเขียนอักษรจีน ความตั้งใจในทุกฝีพู่กันที่จรดลงไปบนกระดาษแดง ก็คงสะท้อนให้เห็นถึงความรัก ความภาคภูมิใจที่อากงมีต่องานที่รักด้วยหัวใจทรนงและจิตวิญญาณของลูกมังกร กระบี่มือหนึ่งขอมอบป้ายประกาศสรรพคุณเชิดชูความเก่งกาจให้กับอากงด้วยใจจริง
真正如意，新年发财！哎，哎，哎。